สกายอย่าบังดิ
One enemy remaining.
อะไรวะ
อุ๊ย
โอ้ วันนี้ challenge guardian นะครับผม วันนี้จะได้กี่ kill มาดูกัน
พี่เบิร์ดเล่นมีขึ้นเรเดียนให้ผมดูหน่อยครับ
ประธาน ใครคือประธาน
Guy, can you dog shot?
No. อุ้ยฟอร์มิโน
Omen low, Omen low.
วอวอล้อหลอก
One enemy remaining.
โว้
Nice.
วประธานประธานเลยด้ามาแล้ว
โอ้สวัสดีครับ
ผม dog ให้ ผม dog ให้ ผมชอบ doggy
ฟอชอ
Let's go.
smoking by thinking
เจ็ดโลเจ็ดโลเจ็ด
กูมาไหม
ทำไมเข้าหัวกูอะ มาแล้วทุกคน ได้เวลา เฉิดฉาย
โอ้ยลองตัวหนึ่งครับ
โว้
โอ้ easy จัง
ว
ยิงลมนี่คมกริบครับพี่
พูดมากนะหูปากเด้
ใจเย็นครับสลอดใจเย็นเขาแซวเล่นนิดนึงเอง
จะล่อให้หรอ
ไม่ใจเย็นครับพี่
เออ
ตลกเหรอ หน้าผมเหมือนหมันดอกมกเหรอ
ก็ตลกนิดนึงอะไรผมสั่นก็คือไก่เมื่อกี้ ดูสิทีดูสิที
One enemy remaining.
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมือมันฟุกจังวะมันฟุกเลยมันฟุกเลย
อุ้ย
สกายอย่าบังดิ
One enemy remaining.
อะไรอยู่เจ็บ
อะจุอะจุ
ฮะ
What
เสียงมีดแปลก
What
Face your fear!
อุ้ยเยี่ยม reflex ดีจัดเจ็ดอะ
Last player standing.
เฮ้ย
อุ้ย
One enemy remaining.
อุ้ย
สวยครับพี่บีมสวยครับหอมแก้มทีหอมแก้มที
อุ้ย
ๆโอ้
ของจริงกว่า ของจริงกว่า
Three for three. Hawk out. One enemy remaining.
สวยครับพี่เบิร์ด
อ่าเจ็ดอดเจ็ดอดแดก
สวยครับสวยครับ
เออเออใจเย็นครับพี่
เฮ้ยพี่เป็นไรพี่เป็นไร
back site back site
Scout destroyed. Hawk out. Blinding. One enemy remaining.
ดีนะระวัง
โอ้โหโห
สวยครับสุดหล่อ
เฮ้ยตอบตอบปืนให้ด้วยเหรอ
Get out of my way.
เฮ้ย หมากาด
เอ้า เข้ามาใน site แต่เมื่อไหร่วะ ผมเป็นวัยรุ่น FiveM นะ เห็นอย่างเงี้ย
Chamber half
หาม
half ดีโหเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ FiveM นะ
อ่า
โอ้
เฮ้ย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 
แปรงฟันเถอะแปรงฟันเถอะแปรงฟันเถอะ
ดึกแล้วก็แปรงฟันหน่อยเดี๋ยวฟันผุนะ
อุ๊ย
โอ้โหให้ตายเถอะเบิร์ดเบิร์ดจะโหดเกินไปแล้วนะ
Healing over here. That spy carrier's down.
เอาไปแปดสิบเอาไปแปดสิบ
Spike down, C. Last player standing.
อู้
เฮ้ย
If I had superior.
ผมเอาให้ผมเอาให้พี่ผมเอาให้ไม่ต้องห่วง
โหดมากครับ พี่
Last round.
โหดจริงเปล่า
จริงครับ
ขอหอมแก้มทีดิ
ฮะ
ผมเก็บเองผมผมจัดการเองช็อตนี้ต้องเป็นผมเท่านั้น นัก one tap ระดับโลกระดับประกาศ
Knocked him.
Last player standing.
พี่นี่คิดไปเองบ่อยนะเนี่ยว่าแล้วทำไมเขาไม่รัก
โอ้ยอันนี้แรงนะครับ
อุ้ย เอยอุ๊ยขอโทษครับขอโทษหยอกเล่นครับพี่หยอกเล่น
เอาแฟนให้เอาแฟนให้ เธอโยกอยู่ในฟอร์
หันซ้ายขวา
เธออยากจนเซ็ตยอ
หันตูดมา
Cutting their vision. Still in sight.
Let's go
One enemy remaining.
สวย
Spike down, C.
สวยดิ
หกสิบสองครับ
Last player standing. A.
Okay.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซีเรียสเรื่องเกมอ่ะใครก็ซีเรียสกัน
จริงครับจริงจริงจริง
ไปอะไรมากอย่าไปยึดติดอะไรกับมันมาก
จริง
เชี่ยแม่งสัตว์
ฮะ
เฮ้ยพี่พี่พี่เฮ้ยพี่พี่พี่
กูจะเชื่อ กูเหลือเชื่อแม่งมันทำได้ไงวะ
พี่ผมยิงไม่โดนเลยอ่ะพี่
มันเก็บเอได้ไงวะ
พี่พี่อย่ายึดติดพี่พี่อย่ายึดติด
ยิงไม่โดนผมยิงไม่โดน
เกินไปละ
เก้าแปด
Seek them out.
Spike down A.
เพจโลนะ
Hawk out. Blinded.
โอ้ย
ครับกำลังบุก
ซ้ายมือซ้ายมืออู
สวยคร้ับ
โอ้
Spike down C. Spike planted.
One enemy remaining. Last player standing.
สวยครับ อันนี้ผมการทำคลิป challenge guardian เดี๋ยว
ขอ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 ช่องหน่อยได้ไหมพี่ แปะไว้ได้เลยครับ
ได้ครับผม ถ้าถ้าถ้าเกิดคุณเป็นคนติดตามก็ ก็อีกคนนึงก็ยังจะดีนะครับสนับสนุนผมอะไรเงี้ย
ใช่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 ครับแต่ผมเองผมเองผมเป็นหนึ่งในนั้นเนี่ย
ได้ได้ อืมโอเคครับผม
ตาย เหรอครับ
เอาละครับผม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ